ใส่แม่เธอหน้านในสุงใส่ซมีข้าวดีแล้วมาเถอนนา้่เามแม่มีลูกสาวงามประเนคือคือซีมีผู้บ่าวมาจีบหลาเนออเง้นนเาะเออซ่งาซึ่งเา้ลยไนุ่เก่นไร่ัวกินหอบอเง เราเป็นอะไรฉันพ่อต่ำเลยคชย่ารออะมใช่ใช่เข้มแต่เขพ่อต่ำเขา่อไม่แน่ใจว่ตำพ่อเจ้า อ่ะยังติกันอยู่บ้านเลยดีบ้านเลยอันนี้คือดเม่นน้ำบ้าวนาะเ้อนกำลังน้ำบ้านน้องพลอยคนกำลังมาเปลี่ยนยางรถเป็นสองฟีดเลยอย่างซอดเป็นสองฟีดเลยับน้องพลอยเขาจะอยู่นี่คุณผู้ชม าสวยบ้านแร่ดีให้อย่อๆไ่ย่อยๆไหมมือเวลาไปหากินแม่นาบ้ากินมันากเหลายเลยเออจังกนเรียก่อ่นาเมือไนร่ด้อันนาบ้าอยู่บ้านไสัน้องคอบ้านนี้นะเอาเนี่ยบ้านนครอปิดตัวมนเยอะอีนละจีนเลยนะ สวยแหรอสบบ้าแบบ่อยสุกต่ำมีแสบบ้านี่ยโคเลยเงยโคจะทำไงแส็บเสียนะความจริงหันงพลอยต่ำงงามเหมบอนหุบเอนตว

วตนั่ดูตัวล้มีพระเนาะพระไปพ่อนะพไปดูเยอะตน่้นี่รเุณว่นเลย่ะเ่ท้งสองตีเลยกไปช้เ่นไม้ม่ันตีเมตวีตวตเลยสองตีเลย ลุกๆเรียนยนยนด้านหนลโอ้เป็นเบี้ยวเป็นโค้งนี่นะโอ้ยินน้อยๆเลนะเออตตูนรอดจะบลูมขี้ไปจุดซ้ายจุดขวาอยู่เนาะนแล โอ้ดูแหงเลยลอยท่องทำเตือนเ้าจะไตามรถไนะก่อนปวดตายแต็กไปได้ไม่ใช่น้อตายตายตจะให้หลายล้านเลยไปเลยคนดีคนเด้อไปไปไม่ไม่กินกันไปแล้ว ตัวันให้ดูนี่แถั้ตัไปตัาวนี้ดตัวนตงเมื่อตึงตงไปยู่กับให้กัตาคนนี้ตจะรวงตันจะรวแบบุดเลยฮะอะกำลังเปลี่ยนอยางเนาะั้งสองตีเลย แม่ผมนม่ผมผม,ม,รรรมื่อนี้เห็นยังกิษข้าวแรงไหมต้มเคียดต้มกบเนาะแกงกบต้มกบนี่แกงเพชร,ร,รแม่แก็ด,กดีก็มืออะไรก็คือมือคืออันน้องพลอยเนาะมคือคือสามพลอยนะอีเมน,นเนาะก็คือ,อ,อมือคื่อนะั่นแม่แม่สูงกว่าลูกอ่ะๆๆลูกชูกว่าแม่เลย แม่ก็คือแม่น้องท้อยสาวสวยเราบเด็ลูกสาวเพี่อยู่ลูกสาวพี่ลูกสาวเพี่นี่เห็น,นเห็นปลซุกแม่เม,มื่อนี้นี่ยิ้มตลอดหลายยอดก็จริงก็จริงเลยหน้าพูดตลอดนะนะว่าเสืนะ้อว่าก็ดีใจเลย,นะยนะเ<อ>นาะเพิ่งมาได้มาหาเออเออให้ให้แก้วให้แก้วลมให้บ้าหลายยอด

menang sebab dekat ni nak pergi

เค่อยร้นไาค่อยไปไขมึนเลยได้เล่ได้ตึกกันได้เด็นเนี่ยง้ได้ละก็เป็นกเป็นลงลว่ายแ่มันมีหง่อเามน่ชอก้อนอันนี้ หลายหลายคนมาในนั้นมีคมาต้มมันมาเลี้ยงส่มาต้องไรที่ต้มอะไส่งคนเพชรขวรที่อย่างนั้นได้น้างหหอลาย้างนานั้นเออหินน้ำห้ำยอมึงอะไรนะหยดนะ

แม oh, okay. okay. <house> ่แม่ท่านนี้น้องน้องซอยดงานขึ้นยามขึ้นกว่าเก้ลยไปเฮ็ดตงามนี่ตั้งแต่มีความแห้รลเยไร่ยาอต้อรับจากไทยนะต้องเก่งใช่นี่เอ้สปเป้เหยะ

นยใส่แม่เทน่าในสุขัสซิมีข้าวดีแล้วมาเท่อนามมีลูกสาวงานบรดนคือคือซิมีผู้บ้าวมาจีบหลายเนาะอะผู้ผู้ผู้ดมาจีบก็ต้องพาอลาดแม่ยยยยสักก้อนบ่อายเยอะอายอไปเลยเนาะ ลอยฮะสอบเหตดแนาวงานเนาเอาบุกตมัน hmm. ลุมเมือนก็ได้เป็นอันนั้นตลอดขายเครื่อไงไปแม่แม่ไปชุมาแม่อันนั้นเนาะไปหาชุบมานนอหาเห็ดจังได้ถ่ายเลย ก้อนไปหาหนอวะตกขววะเห็นรนะะมันฝุ่นล็อกมือมุนมุนบรรยากาศช่วงแรงๆกับประมาณนี้เี่น้องครับบรรยากาศดีเล

บานแล้วนเบ้านี่เดินมามาเก็บภาพบรรยากาศสาซุก่อรนี่มาเบิ่งด้วยคุณสาวไทยนี่หาก็เห็นอ้อะไรเง้ี่เออซื้อซื้อ่าชุดนักทล่งาม làm sao Sao thái nè, thật sự thái mà nó đốt đột Bạn nè Dạ đại gặp phải thay Ơ, thịt xào Ơ, mươi sao mươi Ơ, mươi đại mươi Ơ, mươi đại mươi Bây mắc Ơ, phụ thịt xào Thật

เรมันมีอย่างมีห้ามีมากมีมากมีปูมีปูนแ้นอย่าสูบบไิษดงบบกนี้ใส่อย่าปุ๊กลรใส่นั้นหนึ่งนาะกลับต้อาแปลงนาเบิ่งไม่ิใส่นี้แล้วก็ให้ลูกกล่มหูกใส่ลูกยำบ่ยำอาตาเราก็ยำนะเราก็ไทย เคยตะจำเลาเลยม่เอ้ยใจะะะเที่ยวล่ายท่าขมัาเอาขันยาขมะกไม่ก็ตายมารี่แหละขาดบมาได้ป่อืมขาดไน่นอคือกินแกงก่มีเป็นนัวนี่แหละเชี่ยแน่นดีเนาะเลยนะเนาะ